สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องยามแลงๆครับผม วันนี้ก็ขอเปิดโตใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ช่องเขยหล่มสักเนาะ ที่เคยเฮ็ดมาหลายปีแล้วพี่น้อง ก็สิเริ่มต้นทำใหม่ครับผม ก็ฝากช่องเขยหล่มสักนำเด้อพี่น้องเด้อ หาอยู่หากินตามท้องทุ่งครับผม ชีวิตบ้านๆครับ ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ กับบรรยากาศครับผม มื้อนี้ก็มากับแม่บ้าน กับอ้ายเพิ่นมาใส่ด่างครับผม นี่พี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่ง นี่ 2 บาทครับผม 2-3 บาทเนาะ ปลาลูกคอกครับผม ไปเบิ่งอีกพี่น้อง พู้น แม่บ้านไปพู้นแล้วครับผม มีบ่ ได้บ่ บ่มี มื้อนั้นมาพี่น้อง มื้อนั้นมาอยู่นี่ครับ หมู่บักใหญ่เนาะ พอดีน้ำมา พอดีน้ำมา มาเลยปลาลูกคอกได้ออกจากบ่อนี้ครับ เมื่อก่อนบ่อนี้ที่บ่มีทางออกครับ ก็มีทางออกแต่ตรงพู้นครับ พู้นเนาะ สวนพู้นเนาะ ไปเบิ่งเพิ่นใส่ ไปเบิ่งเพิ่นใส่ด่างครับ โอ้ ถือว่าน้ำขึ้นแฮงครับ มามื้อนั้นยังย่างได้อยู่ นี่ โอ้ บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง บ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ สุดยอดเลยครับ ได้คันซ้อนมาก็ได้ปลาลูกคอกหมกแล้วล่ะ มื้อนี้เนาะ เพิ่นใส่ด่างครับ ไปเบิ่งเพิ่นพี่น้องใกล้ๆจักหน่อยหนึ่ง ปลาออกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นนะ โอเค เดี๋ยวเบิ่ง โอ้ย คักพี่น้อง ปลาไปเบิดแล้วเนี่ย เบิ่งเพิ่นใส่ด่าง พุ่น ยังคักเลย เสียงยังดังตึบ ได้จักเซนน่ะ อุ้ย ไม่ยังล่ะ เสียงยังล่ะ เสียงของแท้เลย ตัวเงินตัวทอง แล่นบุกน้ำดังปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย เพิ่น วิถีอีสานบ้านเฮาครับผม เนาะ หาอยู่หากินเนาะ น้ำมาเฮาก็ใส่ด่างกัน โอ้ บรรยากาศดีครับผม ท้องฟ้าก็รู้สึกว่าสุดยอดครับมื้อนี้ บรรยากาศก็สิเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วล่ะพี่น้อง ใกล้แล้วครับ มอแล้วล่ะ เพิ่นก็สิใส่อ้อมไปพุ่นเด้พี่น้อง เพิ่นก็สิใส่อ้อมไปพุ่น ไปพุ่นละ ฝากช่องเขยหล่มสักนำเด้อพี่น้องเด้อ ก็บ่ได้เปิดทำการนานแล้วครับผม ตั้งแต่หมู่พวกเพิ่นแตกแยกกันครับผม หาอยู่หากินกัน ก็สิมีเหลือบ้างครับผม แต่ก็บ่ค่อยได้เฮ็ดเนาะ มาวันนี้ท่วมแฮงครับผม คลองตัวนี้เอิ้นคลองปลาโดเด้อพี่น้องนะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าตั้งฉายาให้ว่าคลองปลาโดก็คือ มีแต่ปลาโดครับปีนั้นเนาะ ที่จับกลุ่มกันลง มีแต่โดรุ่นแขนครับ เพิ่นพี่น้อง เพิ่นยังใกล้สิเบิดละ ทางเพิ่นก็ได้ ที่เราใส่นี่พี่น้อง ดักทางปลาครับผม ปลามันไปทั้งซ้ายกับทั้งขวาเนาะ เพิ่นล็อกไว้ พุ้นท้องฟ้าพี่น้อง ฟ้ากำลังงามเลยมื้อนี้ ยามแลงเนาะ แม่บ้านก็จอบพี่น้อง จอบบ่อน จอบเบิ่งไอ้ ย่างเบิ่งไอ้ปลาลูกคอกครับผม ใส่ด่างได้เลยครับเนี่ย เดี๋ยวหาเบิ่งด่างก่อนพี่น้อง มื้ออื่น ถ้าเช็คเบิ่งด่างเลยก็น่าจะได้ปลากินครับเนี่ย โอ้ย ฟ้างามแฮงครับมื้อนี้เนาะ บ้านนอกบ้านนาเฮา นี่อยู่นี่แหละพี่น้องเนี่ย นี่ นกนี่ขี้ลงมาพี่น้อง แสดงว่าจับกลุ่มกันอยู่นี่แน่นอนเลย ยามมื้อคืนเนาะ นี่ตรงนี้ครับเนี่ย ขี้ลงมานี่เต็มเลย ถ้าแม่นใส่ก็ใส่นี่นี่พี่น้อง ด่างนี่เนาะ จากตรงนี้ จากนี่มาถึงตรงนี้นะพี่น้องเนี่ย นี่ล็อกไว้เลยครับเนี่ย โซนนี้เนาะ เพราะว่าปลามันต้องแล่นเข้าแล่นออกครับเนี่ย ช่วงเงียบๆ ก็ถือว่าโอเคครับผม น้ำท่วมมาเนาะ ก็พอได้ให้ปลาขยายพันธุ์ครับพี่น้อง เนาะ ปลาลูกคอกที่ได้ ก็ถือว่าได้หลายเติบครับผม พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง หาอยู่หากินเนาะ แม่บ้านส่องเบิ่งอยู่พุ่น ส่องเบิ่งปลาลูกคอก เพิ่นว่ามีอีกมุมหนึ่งพี่น้อง ทางเข้ามาได้ไปเบิ่งอยู่ บรรยากาศดีแฮงครับผม มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันหยุดเด้อพี่น้อง วันเสาร์เนาะ ก็วันอาทิตย์ มื้ออื่นวันอาทิตย์ วันจันทร์ก็สิเป็นวันนี้ของพ่อหลวงเพิ่นเนาะ ก็สิหยุดอีกมื้อหนึ่งครับ พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงครับผม พระอาทิตย์ก็สิตกดินครับ เบิ่งอ้ายเพิ่น พู้น พู้นน่ะ อ้ายเพิ่นใส่มาฮอดพี้แล้ว น่าจะใส่สองปากมั้งเนี่ย ว้า พามาเบิ่งอีกโซนหนึ่งครับผม ตัวนี้โซนทางเข้ามาที่อยู่ฝั่งซ้ายครับ ระบบนิเวศมันก็ยังดีครับผม น้ำ โอ้ ก็อีกโดนนะแห้งครับเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะอีกโดนอยู่ ก็พฤศจิกา พฤศจิกาก็น่าเกือบๆ แห้งพี่น้อง ถ้าน้ำลดเนาะ ถ้าบดฝนซานะ ลดก็สิลงแน่นอนครับ เอา มอไซค์เพิ่นล่ม โอ้ย พี่น้อง มอไซค์ล่มเลย <laughs> รถล่มเสยแล้วครับพี่น้อง โอ้ย ไปจอดนี่คักแน่เนาะ ไปจอดใส่กับขี้ตมลมๆ เนาะ ก็บุ๊บบับเทีเดียวแล้วเนาะ โอ้ แม่บ้านก็ใจเอาจัง พู้น ไปพู้นแล้ว มันสินำไปบ่ ไป ย่างเบิ่ง ตัวนี้เพิ่นแปลงคันนาใหม่เด้พี่น้องเนี่ย เพิ่นแปลงคันนาใหม่ ใหญ่กว่าเก่า รอเสร็จตัวน้อยๆ เดี๋ยวพี่น้องก็มาเลย น้ำท่วม วิถีอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง ยามแลงมาก็ได้ชมบรรยากาศก็มีแฮงครับผม สดชื่นเนาะ บ่เหลือเนี่ยพี่น้อง ปลาขึ้นมาพี้เบิดแล้วเนี่ย ฮอดปลาเด้พี่น้องนี่เนาะ นี่ ตายตัวหนึ่งครับ ปลา มาเบิ่งอีกมุมหนึ่งครับผม เมื่อกี้อยู่พุ้นเนาะ มุมยืนอยู่พุ้นพี่น้อง ย่างมาทางพี้เนาะ โอ้ มีฮอดเครื่องบินเด้อพี่น้อง นี่ ใส่อีกปากอ้าย ใส่อีกปากเนี่ย สอง ปาดโต มื้อแลงมายามมันน่ะ โทรศัพท์ดัง โอ้ย บรรยากาศดีแฮงครับพี่น้องเนาะ ท้องฟ้ามื้อนี้แหม แจ่มคักๆ เลย ใกล้สิตกดินแล้วพี่น้อง พระอาทิตย์ หอยเชอรี่ที่บ่หลายติเนี่ยฮะ หอยเชอรี่บ่มีไข่อะ
คือบ่ถึงว่ะ
มาบ่มีก็มีอยู่เนี่ย ไข่หอยเชอรี่ นี่พี่น้อง ไข่หอยเชอรี่เนาะ ตัวนี้เพิ่นขึ้นมาเพาะพันธุ์ครับผมนี่เนาะ เวลามันนี่ ตัวนี้ไข่เต็มที่แล้วพี่น้องเนี่ย ก็สิร่วงลงน้ำครับ ก็สิเป็นตัวร่วงลงน้ำเลยเนาะ สุกเต็มที่ครับผม ตัวนี้ยังใหม่อยู่ รออีกหน่อยก็ขุลงครับเนี่ย นี่ตัวนี้ใหม่ครับเนี่ย พอได้ที่ปุ๊บ ได้เวลามันก็ขุลงล่าง ก็จะเป็นหอยเชอรี่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม ก็มาเปิดตัวช่องเขยหล่มสักใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ก็จะให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆ เอ้ย พุ่น
กางปีกเหินฟ้าบินไป
โอ้โห นี่บรรยากาศเนี่ย
ใจย้ำลึกอย่าลืม
บรรยากาศยามแลงครับผม ตะเว็นก็จะตกดินแล้ว จั่งใดก็ฝากช่องเขยหล่มสักนำเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตาม มาเป็นกำลังใจเนาะ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ